สวัสดีครับ วันนี้พงอยู่ในห้องที่เพื่อนๆแน่นอนครับ ไม่เคยเห็นแน่นอน เพราะว่าเป็นห้องน้ำบ้านคนอื่นด้วย แล้วก็ห้องน้ำห้องนี้ครับเป็นห้องน้ำของ เดี๋ยวพงให้รู้จักกับเขาก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวให้แขกรับเชิญวันนี้แนะนำตัวนิดหนึ่งละกันนะครับ
สวัสดีค่ะทอฟฟี่ประตูส้มคอมค่ะ เขินจังเลยพาผู้ชายเข้าห้องน้ำบ้านตัวเอง
แปลว่าพงคือผู้ชายคนแรกที่เข้าห้องน้ำ
<laughs> คนแรกคนแรกเลย
แต่ว่าห้องน้ำสวยมากห้องน้ำสวยมาก
มาเจิม ใช่ขอบคุณค่ะ
คือไอ้ที่พงบอกว่าสวยเนี่ยมันเป็นแบบตอนแรกเข้ามาก็แบบเฮ้ยความสวยมันอาจจะแบบว่าไม่ได้ทำให้เราเห็นรายละเอียดอะไรเท่าไหร่นะแต่พอพงเดินเข้ามาดูดีๆพงรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันมีของเจ๋งๆในนี้เยอะเลยนะคือแน่นอนว่ากระจกแต่งหน้าที่มีไฟผมว่าเดี๋ยวนี้มีกันเกือบทุกบ้านมันไม่ใช่ของที่แบบว่าหาได้ยากละแต่ว่าอันที่เข้ามาแล้วสะดุดตาอย่างแรกเลยคือ
เออ
chandelier
<laughs> ห้องน้ำกะเทยมาก
ห้องน้ำมี chandelier ด้วย มันสามารถมี chandelier ได้ใช่ไหม
<laughs> ใช่มีสามารถมีได้
อันนี้มายังไง
จริงๆต้องบอกก่อนว่าห้องน้ำห้องนี้อันนี้ไม่ใช่แบบแรกที่ทำ คือก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็จะมีการออกแบบสไตล์อื่นมาก่อนคือไอ้สไตล์ก่อนเนี่ยมันจะเป็น feel เหมือนแบบว่าเป็นแนว loft แบบเป็นหินแบบสีเทาด้านๆเหมือนแบบออนเซ็นตอนแรกเป็นธีมแบบ
อ่า อ่า
feel ออนเซ็น
มินิมอลหน่อย
มินิมอลหน่อยมินิมอลกว่านี้เยอะมากแต่ว่าพอไปไปมามาเราแค่รู้สึกว่ามันต้องเบื่อแน่ๆเลยเพราะว่าบ้านหลังเก่าที่ renovate อ่ะมันก็จะเป็นสไตล์แบบ minimal loft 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 หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกเบื่อ แล้ว ราคาในการทำห้องน้ำอ่ะคือราคาห้องน้ำคือมันจะแพงไล่เลี่ยกันมากต่างกันที่วัสดุเล็กๆน้อยๆ ก็เลยคิดว่าอะทำห้องน้ำในเมื่อเสียเงินเยอะแล้วเอาให้มันตะโกนเลยดีกว่า
แสดงว่าเป็นคนที่ใช้เวลาในห้องน้ำนานด้วย
ฟังเพลงกว่าจะอาบน้ำเสร็จกว่าจะได้แปรงเอาจริงๆกว่าจะได้อาบน้ำอะนั่งไถโทรศัพท์นั่งคุยกับเพื่อนหรือนั่งดู YouTube อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าเนี่ยเป็นคนที่แบบ แทบไม่ใช้เวลาในห้องน้ำห้องน้ำมีไว้ให้อาบน้ำนอกนั้นเราอยู่แบบเรามีโซนที่เราไว้พักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
แล้วก็ chandelier พอเห็น chandelier อลังการแต่ผมคิดว่าสิ่งที่ทำให้ห้องน้ำห้องนี้น่าสนใจคือมันรับแสงธรรมชาติ
อ่า
เนาะก็คือจะมีกระจกบานใหญ่ๆเลยนะแต่ว่าไอ้กระจกที่ใหญ่ๆหรือว่ารับแสงธรรมชาติผมคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกใช่ไหมแต่ว่าในห้องน้ำห้องนี้มีลำโพง2ตัวด้วย
อืม
ซึ่งลำโพง 2ตัวนี้อยากรู้มากเลยว่านอกจากฟังเพลงแล้วเอาไว้ใช้ทำอะไรอีกบ้างหรือเปล่า
<laughs> จริงๆหลักๆอะเราใช้งาน entertainment อย่างเดียวเลยคือไม่ซับซ้อนคือไม่คือใส่มาเพื่อแบบว่าในเมื่อมันไปถึงขั้นแบบมี chandelier แล้วอะเราก็จะดูซิว่ามันไปสุดในด้านไหนได้บ้างเอาที่เหมือนเรารู้สึกว่ามันสามารถใช้งานได้จริงคือไม่ได้แค่แบบถ่ายรูปสวยแต่ว่ามันสามารถที่จะแบบ functional เราใช้งานแบบประจำวันได้โดยไม่รู้สึกอึดอัดหรือว่าต้องเหมือนพยายามจะต้องใช้มันอะอะไรแบบเนี้ย
มาถึงตรงนี้เดี๋ยวมีคำถามหนึ่งผมอยากถามคุณท็อปมากเลยห้องน้ำวันนี้ final ยังเสร็จยัง
ยังไม่ final
ยังไม่ final
ยังอันนี้คือประมาณ 95%คือมันยังเหลือพวกรายละเอียดคือเรายังไม่ได้ติดพวกที่เป็นชั้นวางพวก
สบู่
ของสบู่อะไรพวกนี้
อ่า
มันก็จะเหลืออะไรเก็บ detail หรือยังไม่ได้ทำความสะอาดไอ้ตรงกระจกด้านบนเลยอันนี้คือแบบทำเพิ่งเสร็จก่อนคุณพงษ์มาประมาณ2 วันวันสองวันนี้เอง
อันนี้ถือว่าเป็นคนแรกที่ได้เข้ามาจริงๆแต่ว่าเมื่อกี้เราคุยกันแล้วว่าห้องน้ำเนี่ยมันเสร็จแล้วใช่ไหมแต่ผมอยากจะบอกว่าไอ้ลำโพงเนี่ยมันเป็น
ใช่มาเจอเป็นคนแรกจริง
Google Chrome ด้วยมันเป็นของ Google เนาะ Google Cast อะไรเงี้ยแปลว่าต่อไปเนี่ยถ้าใช้หลอดไฟที่มันเชื่อมต่อ
ๆอ่า
Google ได้ ก็จะพูดแล้วก็สั่งให้มันเปลี่ยนสีเปลี่ยนไฟดิมแสงเพิ่มแสงได้แปลว่า
ใช่
ห้องน้ำห้องนี้ยังไม่จบ
ใช่ <laughs> จบในที่นี้คือเราเอาแค่พอมาใช้งานได้แต่ว่าเราอ่ะจะวางพื้นฐานไว้ก่อนว่าพื้นฐานเวลาเรา set up พวก home
Home Automation
Automation ต่างๆเนี่ยให้มันแบบวางพื้นฐานไว้ก่อนแล้วที่เหลือเนี่ยเราค่อยไปเปลี่ยนรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเพราะว่า chandelier เนี่ยเราก็ใช้ไฟที่ซื้อแยกมาอีกทีนึงแต่ว่ายังไม่ได้เป็นไฟที่เหมือนแบบเปลี่ยนหลอดเปลี่ยนไฟได้ตามที่เราสั่ง
โอ้ยแต่ว่าหลอดข้างใน chandelier ก็สวยแล้วนะ
ใช่ใช่ก็คือจริงๆอ่ะเขาคงไม่ได้แบบ RGB บน chandelier แต่ว่าอาจจะเป็นเปลี่ยนไฟ feel
พวกไฟ backlight ใช่ไหม
ใช่ อะไรอย่างงี้มากกว่า
แล้วก็ทีนี้มีอีกหลายจุดเลยนะที่ผมคิดว่าห้องน้ำห้องนี้เป็นห้องน้ำที่มีการลงรายละเอียดที่ดีมากเลยก็อย่างน้อยๆคือเราเห็นแล้วว่าเขาใช้สีขาวกับสีดำเนี่ยเป็นสี base เนาะแล้วก็พวกหัวก๊อกต่างๆเนี่ยรวมถึง rain shower ใช้สีทองด้วยอันนี้ผมถามคุณท็อปเล่นๆว่าสีทองเลือกเองหรือเปล่า
เลือกเอง
เลือกเองเพราะว่าจะได้แบบตะโกน
ตะโกน <laughs> ไม่คือจริงๆอ่ะตอนแรกอ่ะที่ออกแบบอ่ะเป็นสไตล์แบบมินิมอลมันก็จะเป็นดำเป็นสไตล์เซนอ่ะ
แล้วก็เป็นสีแบบคุมโทน
อ่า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  คุมโทนแล้ว
ไม่มืดเลยก็สว่างเลย
แล้วแล้วแล้ววันที่ไปดูพวกอุปกรณ์สุขภัณฑ์อ่ะอยู่ๆก็เดินกับน้องที่ออกแบบ ไปดูด้วยกันตอนนั้นไปเลือกแบบพวกที่นอนบนโซฟาอะไรอย่างเงี้ยแล้วไปเดินเห็นพวกอันนี้ก็เลยถามว่า พี่อยากได้ห้องน้ำแบบตะโกนว่ะ แล้วบีมาห้องอย่างเงี้ยคือตอนนั้นกำลังจะเริ่มทำห้องน้ำตอนแรกสไตล์เดิมอะเป็นก๊อกเงินธรรมดาเลยแต่ว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องเขาก็ถามว่าพี่อะไรคือออกแบบห้องน้ำแบบตะโกน
อ่า
นี่ก็บอกว่าแบบเห็นแล้วต้องแบบอีดอกอะไรอย่างเงี้ยแบบมึงอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยตะโกนเออ
เออแต่อันนี้สวยจริงมันเหมือนแบบในหนังสมัยแบบย้อนยุคที่ใช้แบบก๊อกทองเหลืองอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
ใช่ เออ
feel เป็นอย่างนั้นเลย
แบบแบบประมาณว่าอยู่ๆอ่ะพี่บอกว่าพี่อยากได้ก๊อกสีทองในห้องน้ำเนี่ยน้องเห็นแบบแรกน้องคิดยังไงน้องบอกพี่อย่างนี้ <laughs> ไม่น้องแบบน้องแค่แบบพี่เอาสีนี้ไม่ได้ไปถึงคนออกแบบเขาจะเหมือนแบบว่ามันไม่เข้ากับห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่เนี่ยอยากได้
อีดอกทอง
feeling แบบใครเห็นแล้วต้องแบบ จึ้งตั้งแต่ตะโกนออกมาครั้งแรกเนี่ยห้อง feel แบบออกแบบแบบตะโกนตอนแรกที่บอกว่าอยากได้แบบมินิมอลแบบเซนทำไมถึงอยากเปลี่ยนมาเป็นสไตล์นี้เพราะว่านอกจากเรื่องราคาแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าไอโซนข้างล่างชั้นหนึ่งของเราเนี่ยมันจะเป็น feel มินิมอลเหมือนกันแต่ว่าจะเป็น feel สไตล์คาเฟ่เราก็ไม่อยากให้มันซ้ำสไตล์กันเดี๋ยวมันจะเบื่อก็เลยอยากมีงานหินอ่อนภายในบ้านบ้าง ก็เลือกอยู่ว่าเอ๊ะปกติเขาเอาหินอ่อนไว้ห้องนั่งเล่นแล้วอะเขาเอาไว้ห้องไหนได้อีกแล้วก็เลยนึกขึ้นได้ว่าอ๋อห้องน้ำไง ก็เลย ใช้ห้องน้ำเนี่ยมาลงสไตล์หินอ่อนเพราะว่าเห็น เราก็ดูรีวิวบ้านหลายๆบ้านแหละบางบ้านเขาก็ทำหินอ่อนแม่งทั้งหลังเราก็รู้สึกว่าเราก็ไม่ได้ชอบหินอ่อนมากขนาดนั้นแต่ก็อยากมีแบบพอกรุบกริบอะไรเงี้ย
เออแล้วผมก็คิดว่ามันแบบมันดีนะคืออย่างแบบผนังเน้นดำใช่ไหมแต่ก็จะมีเบรกด้วยสีขาวผนังขาวบ้างหรือแบบตัวมูลีไม้ก็เป็นสีขาวเนาะมันก็เบรกได้แล้วก็แบบพวกขอบอลูมิเนียมที่ตัดขอบสีดำอ่ะก็เรียกเป็นสีทองอ่ะผมก็เลยคิดว่ามันแบบมันเข้ากัน
เป็นสีขาว สีทอง ก็เป็นสามสีแบบขาวดำทองแต่ว่าก็จะเป็นเพื่อนก็จะแบบว่าโอ้โหบอกมึงกล้ามากทำห้องน้ำสีดำนี่ในใจก็คิดแบบว่า
อ่าขาวดำทอง
คือดูหลายๆแบบแล้วว่ามันสวยก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้สบายตา
เอ้ยแต่ว่าห้องน้ำเก่าบ้านพงอ่ะห้องน้ำบ้านเก่าที่พงอยู่ก่อนย้ายมาทำสตูก็ห้องน้ำสีดำนะผมก็คิดว่ามันเอ้ยมันสวยนะมันสวยแล้วก็แบบเหมือนกับ
เออ เออ
ยิ่งเวลาเราเจอไฟหนักๆใช่ไหมมันจะแสบตาแล้วพอมันอยู่เจอห้องสีดำมันจะแบบผ่อนคลาย
เออ ผ่อนคลายใช
อ่า
่
แล้วจริงๆห้องเนี้ยพงเห็นแบบมีการเก็บรายละเอียดเยอะมากอย่างตัวช่องสวิตช์ฝ้าด้านบนอ่ะก็มีการเก็บกรอบด้วยคือแบบ มันเห็นห้องน้ำน้อยบ้านมากๆที่จะมีการเก็บรายละเอียดตรงนี้ แล้วก็ตรงที่พงแบบเห็นว่ามันพิเศษมากเพราะว่าพงเพิ่งทำคอนโดเพิ่งแบบทำสตูดิโอใช่ไหมตัวปลั๊กไฟอ่ะมันเป็นของ Panasonic แต่มันไม่ได้มีวางขายทั่วไป แล้วผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นรุ่นที่ต้องสั่งพิเศษจริงๆอ่ะอะไรเงี้ยแล้วก็เมื่อกี้พอไปถามผู้รับเหมาเขาบอกใช่ก็คือสั่งพิเศษมาเพื่อห้องน้ำห้องนี้อ่า เขาบอกว่าปลั๊กชุดหนึ่งอ่ะ1,200 บาทคือแบบเห็นราคาแล้วแบบเฮ้ย
<laughs> มาสอง อ่ะจริงๆถ้าเกิดใครรู้ราคาห้องน้ำนะก็คือแบบว่าไม่อยากให้ที่บ้านรู้เลยว่าเราทำห้องน้ำแพงที่สุดในทั้งหลังเลยอะ
แต่ว่าจริงๆห้องน้ำมันเป็นห้องที่มีราคามีมูลค่าสูงพอๆกับห้องครัวเลยนะ
ราคาสูงอยู่แล้ว ใช่ใช่
ใช่คือแบบถ้าคนทำบ้านก็จะรู้เนาะว่าห้องน้ำกับห้องครัวต้องแพง
อันนี้คือแยกน้ำร้อนน้ำเย็นด้วยนะ
อ่า
คือเราวางเรารื้อระบบเดิมที่โครงการให้มาแล้วก็วางแยกเป็นท่อน้ำร้อนน้ำเย็นใช
หม้อต้มน้ำร้อนอ่าก็คือแยกก๊อกเลยก๊อกน้ำร้อนก๊อกน้ำเย็น
่ ใช่ มันก็จะแพงขึ้นไปอีก
อ่า แต่ว่าเมื่อกี้เห็นเพราะว่าเมื่อกี้เข้ามาแอบโซนเปิดเจอก็เลยรู้ว่าเขามีแยกก๊อกกันอ่าแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่พงแบบว่าเฮ้ยส้วมอ่ะมันดูไม่ใช่ส้วมญี่ปุ่นเนาะแต่ว่ามันก็แบบออโต้อะ
<laughs> เออ auto <laughs> นี่ก็เพิ่งรู้นี่เพิ่งรู้ว่าโครงการอ่ะให้ส้วม
ออโต้เหมือนกัน ออโต้
auto มาซึ่งนี่ยังไม่รู้
อ๋อเหรอ
ใช่ตอนที่วันก่อนมาที่เพิ่งทำเสร็จอ่ะก็มันถ่าย vlog เล่นๆนี่แหละแล้วเพื่อนก็บอกว่ามึงไม่เห็นมีสายฉีดตูดเลยแล้วมันก็กดปุ่มแล้วน้ำก็พุ่งออกมาจากส้วมนั่นก็ตกใจ เพิ่งรู้
อ๋อที่เห็นลงในคลิป
ใช่ใช่ อะไรก็ตกใจแบบเอ๊ะอ้าวจริงเหรอโอ้ชิบหายละเพิ่งรู้
เพราะว่าจริงๆตอนแรกที่พงดูอ่ะหาสายฉีดเหมือนกันเพราะว่าสายฉีดเดี๋ยวนี้มันจะมีแบบปรับระดับน้ำได้เอาแบบเอานุ่มเอาแรงเอาเบาก็จะดูว่าเอ๊ะคุณท็อปเลือกยังไงปรากฏ auto
อ่า เอาเลย ออโต้แต่ว่ากำลังหาสายฉีดอยู่ก็กำลังเลือกอยู่ว่าเอ๊ะเอาเป็นสีทองหรือเป็นสีอะไรแต่คิดว่าคงจบที่สีทอง
อ่า สีทอง อ๋อจะได้คุมเข้าเขา
กำลังหาอยู่ใช่ใช่จะได้คุมโทน
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากคือ floor drain ของห้องน้ำห้องเนี้ยสวยโคตรโคตรสวยโคตรโคตรจริงๆคือ เหมือนเราอยู่โรงแรมเลยอะมันเป็น floor drain ที่แบบว่าดูแล้วไม่ขัดตาแล้วก็ระบายน้ำได้ดีด้วยก็เลยแบบเฮ้ยห้องน้ำห้องเนี้ยมีการเก็บรายละเอียดที่แบบเยอะจริง
นี่ก็อยากให้เห็นตอนที่เหมือนแบบเสร็จและแบบ100%จริงๆเพราะว่าจริงๆเนี่ยมันด้วยความที่มันเพิ่งเสร็จมันก็ยังมีความฝุ่นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าลองใช้งานจริงแล้วบางส่วนก็เป็นการใช้งานจริงที่ใช้ได้จริงๆอ่ะแต่แค่อย่าแค่ยังไม่ได้มาอาบน้ำจริงๆแค่นั้นแหละ
ๆ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอาบจริงเดี๋ยวพาใครมาเป็นแขกคนแรก
เออเออ <laughs> ยังไม่รู้เลยค่อยว่ากัน
พี่สู้จริง
<laughs> พี่สู้ชิงใช่ชิงอยากมา
อ่าได้ได้ก็วันนี้ผมคิดว่าเราคุยกันสนุกมากเนาะแล้วก็ได้เห็นห้องน้ำที่สวยมากๆแล้วตัวผมเองก็รอบ้านหลังนี้เสร็จแล้วอยากจะมาเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งเนาะยังไง
ยินดีค่ะ
พงฝากเพื่อนๆนะติดตาม บ้านของคุณทอฟฟี่ด้วยว่าเอ้ยถ้าเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวพงคิดว่าเขาน่าจะทำรีวิวบ้านตัวเองแหละเนาะก็เดี๋ยวพงทิ้งลิงก์ให้ไปตามดูได้นะครับยังไงฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ